บอม
เก็บปะ
ปลาคอกปะเนี่ย
เก็บปะ
ปลาคอกปะเนี่ย ไม่ใช่นะ นิ่งกิฟนิ่งกิฟ กัดแล้วครับ กัดแล้วนะ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เช็คสายก่อนเอาชัวร์ครับ ไม่ได้ตกนานแล้วยังอยู่นะ โอ้โห หลุด <laughs> ส่งนานเป็นเงี้ย อ่ะ ไม่น่าส่งนานเลย <laughs> ค่ายดิ ทุกทีไม่ชอบส่งแล้วเนี่ย กลัวไม่ชัวร์ไงให้ส่งเรียบร้อยเลยไม่ได้ตัว ฮะเฮ้ยเฮ้ยตามว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สันตามว่ะ ตามว่ะ ตากุ้งครับ กัดแล้วว่ะซันอุ้ยใหญ่ปะเนี่ย ใหญ่ปะเนี่ยมาแล้วครับตัวแรกครับ มีไซส์แล้วมีไซส์แล้ว มันตามออกมา ได้อยู่ โหช็อกเกือบขาดอ่ะ กินลึกเลย ไม่เชื่อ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  เชื่อ ฮะ โดนป่ะ
ไม่มีแม่หรอ
อะไรนะ แม่มึงเอาไปแล้วไง แม่มึงเอาไปแล้วไง ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่กัดเลยเหรอ
กัดตัวเล็ก
โอ้ยบอกว่าปลาเล็กไม่ตกตกแต่ปลาใหญ่ไม่ตกปลาเล็ก
ก็ไม่ได้ตก
ปลาไม่ตก ไหนอ่ะมีคอกไง
นั่นน่ะ เห็นคอกวันนี้เจอสี่คอกแล้วคลองเล็กอ่ะ แต่ไซส์ประมาณนี้
อากาศมันดีมันซ่อมกันนะ
เนี่ย ทุกข้อดูดิเห็นไหม น่ะย้อนสอนอยู่นะ
ใช่เหรอวะ
ใช่นั่นแหละย้อนสอนอยู่นะดีๆนู่นน่ะ ฮะ
ไหน
นั่นน่ะใต้กิ่งไม้เขียวๆอ่ะลอยๆอยู่เห็นไหม
เออ
ทุกข้อ เจอสี่ข้อแล้ววันนี้
เจอสี่คอกเนี่ย ผมเพิ่งเดินมึงเดินตรงไหนวะไม่เพิ่งมาเจอมึงตรงเนี้ย
ไม่รู้ไม่ได้สุเหร่ามา
เฮ้ยคอกที่ไหนล่ะเอาคอกจริงด้วย
ข้อ ฮะ
เออคอกจริงด้วย
เออ ไม่ใช้ถ่ายรูปอยู่
คอกใหญ่ด้วยนะน่ะไอ้คอกตัวใหญ่แล้วไม่ใช่ตัวเล็กนั่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่มันมาข้อแบบต่อๆกันเลยด้วย มันลอยตามน้ำมา
แม่ไม่อยู่แล้ว
มันเดินไปไหนอะ
แม่คุณเผด็จศึกไปแล้วเนี่ย
ใช่มันลอยต่อกันหลายข้อเลย มันก็มาอีก
เออใช่เฮ้ยโหมันคอกใหญ่เลยอุ้ยตัวมันใหญ่แล้ว นี่ยังนิ้วก้อยแล้วนั่นน่ะ ไม่อยู่แล้วแม่
มีเล็กกว่านี้ไม่ช้ามีเล็กกว่านี้ข้อนึง
ไม่น่าอยู่แล้ว
มันไม่น่าอยู่แล้วจริงๆ
โอ้
โหดร้าย คนตกแม่งไปแล้ว
น่าจะไม่เหลือ
ฮะปล่อยปะ
ฮะเฮ้ย ปลาใครอ่ะ
แกมาข้าง
ใช่ป่าวะ เฮ้ย แล้วบอกปลาตกยากไง
รู้ไงกูหนีก่อน
ทางไหนเนี่ย
นี่ดังเดียว แล้วบอกปลาตกยากไงครับ
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยออกหน่อยดิเฮ้ย
ดูกล้องก่อนไม่เกี่ยว เอาใส่ถุงไป
ฮะเฮ้ยได้อยู่ แต่ว่าให้พี่ทำงาน โหสุดยอดเลยครับ เหยื่ออะไรครับผม
อย่าเฮียอย่ากิน
เหยื่อจริง กัดหมดแล้ว
โอนเรือมา
ฮะมายัง
จบแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
ดีนะ
เฮ้ย
กูรอดแถวก่อนพอดี ฮะ เออรอดแถวก่อนพอดี
อ๋อ เอาเลย
โอ้ใหญ่อยู่นั่นเนี่ย
ไปพอกันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทิ้งอีกแล้วดูดิ
แม่มึงจะตกใจดิเฮ้ย
โหทะลุ โหดว่ะเฮ้ยไม่โหดอย่างงี้วะ คนมันโหดอะนะ อันไง เดี๋ยวร้อยครีม
มันกัดกูอีก
ระเบิดซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ยหล่น
หล่นมาเนี่ย หล่นมานี้
หล่นหลุด มึงใส่ถุงไหม เอาถุงมา
เดี๋ยวนะ เฮ้ยอ้าวทิ้งแล้ว
กูถือถุงให้
ไปกัน นี่มันตะกี้มันจะหลุดแล้วเนอะหลุดตรงนั้นมาโดนตรงนี้อยู่เนี่ย
อืม
ถ้าเรือมานี่จบแล้วนะ โอเคขอบคุณครับสนับสนุนมูวีนะครับผม
บาย
เฮ้ยโหเจอโจทย์เยอะเลย เจอโจทย์ เสน่ห์ริมคลองนะครับ หมายแตกแล้วครับผมหมายแตกแล้ว หมายแตกแล้ว หมายแตกก็ดิ ได้อยู่อีกครึ่งชั่วโมง
ทิ้งช่วงอะ
มูบีไปเอาตรงไหนมาวะ ว่าเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมตรงนี้ฮะใต้นี้ฮะ
อืม
ตีร่องข้างรูนะ
นั่นน่ะหน้าท่อเลย
ไง อะไรอยู่กูตีตั้งนานไม่กิน
บางยำทำงานไม่กิน
เออไอ้เอ้
ตีไปไม้เดียว
ย โอ้ไม้เดียวด้วย ร้ายจริงๆ
มายางจีน ใต้สะพานใต้สะพานไม่ถึงปะ
โหเรือวิ่งเมื่อกี้นะให้กูตี
กัดสองทีเลย
ไม่เอาแล้วหนีแล้วฮะ
เออเนี่ย
ไม่เปิดที่ไหนแล้วปลากระโดดขึ้นมาเนี่ยแก
ไม่ได้มันติดไฟบอก
เนี่ยบอม
เออเหม็นไอ้นี่เหม็นไม่รู้วิ่ง เครื่อง
ใช่ป่ะ เนี่ยปลาคอกป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะโอ้โห โหด
เยอะมากเลยนะ
รูเนี่ย
ทำไงเออ กูไม่เคยกัดเลย
ได้กับตัวเป็นโลอ่ะ
ไม่กูยังไม่เคยกัดเลย
ฮะ
ยังไม่เคยกัดเลยตรงเนี้ย
มันมีแต่ปลาใหญ่ไงปลามีปลาเล็กไงหมูปีน คุณตบปลาเล็กอ่ะ ฮะ ตกได้ ไม่ใช่ เฮ้ยตกใจหมดเลย เดี๋ยวนึกว่า
เจอของใหญ่แล้ว
เออ น่ามีนะใต้นะ ไม่มีเฉย บ๊บบ๊บ โห
เกี่ยวปลายาง3 นิ้ว
ฮะ
น้ำบัว
เฮ้ยต้องโดนแล้วซันมุมเนี่ย
อย่างนี้จัน
นี่มุมนู้นน่ะเนี่ย
ไหนเนี่ย
ต้องโดนแล้วปลายางอ่ะ ต้องโดนแล้ว ปั๊บ โอ้โหไม่เอา อะไรนะ ทำไมอ่ะ โอ้ย นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงสันบอกแล้วมันมี
เหลี่ยมนอกเหลี่ยมนอก
เอ้ยตกแต่ปลาเล็กนะเราอ่ะ
เก็บปะ
ฮะ
เก็บปะ
ปลาคอกปะเนี่ย
เก็บปะ จะเก็บหรือเปล่า
ฮะไหนอ่ะเฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนท่าน
ขอยืมคิว ไม่พกเฮียทั้งสิ้น
ตกแต่ปลาเล็กนะเราปลาใหญ่ไม่ค่อยตกอะไรหรอก
มันกัดอ่ะ เห็นเนี่ยป่ะ เฮ้ยเป็นทะลุลูกตารอบสอง
เวียนสองแต้มด้วย
รอบสอง
อุ้ยเฮ้ย
เอาปะ
เอาไว้กันเนี่ยถ้าหล่นถ้ามันไปก็ไป
เอาไม่ไปอ่ะก็เก็บ
ไม่ไปก็เรียบร้อย
โอเค ไม่เห็นว่ามันกัดตัวใหญ่แค่ไหนหรอก <laughs> แต่กัดเหมือนใหญ่ว่ะ
วัดกระโดดเลยนะ
ฮะ
วัดกระโดดกระเด้งเลยเมื่อกี้
มันกัดเหมือนใหญ่ไม่วัดเต็มข้อเลย
แต่ตอนยังไม่ลอกอ่ะรูเนี่ยตีกัดทุกครั้งอ่ะตีเข้าไป บัฟ
มีย่อใส่ด้วยนะ
เนี่ยมันก็เริ่มยาก นี่สองแล้วไงก็พูดได้ คุณสองคุณก็พูดได้ไง
เล่นกูเยอะนะไอ้หนุ่มอย่าตกใจนะ กูเล่นกูเยอะ
ทันเนาะฟังร้องเฮ้ยละใจเย็น รอปลาใหญ่อยู่ ปลาเล็กไม่ตกปลาใหญ่
ระบาดนี่แหละ
เดี๋ยวมูบินเขาเก็บ ปลาเล็กหมดแหละคนเนี้ย แต่ใต้นี้ตีไม่เคยกัดเลยแต่มันน่าอยู่มากเลย
อืม
เฮ้ยอะไรอะ
เสียงอะไรกันอะ
เสียงอะไรอะ
ให้บางตีเลยแต่ผมตีไม่ได้
ฮะ
ฝีมือไม่ถึง
เฮ้ยตีได้ โหแต่แม่ง หน้ามีพลังมากเลยมีพลังบางงานบางอย่างเลยในเนี้ยดูแล้วเนี่ย มีพลังงานบางอย่างแต่ไม่มีปลาว่ะ ไม่มีปลาว่ะ
มีดิ
โคตรน่ากัดเลย โคตรน่ากัดเลย